ครูคลับ Upskill Reskill สำหรับชีวิตในโลกยุคใหม่หรือ New Normal แม้ว่าครูจะใช้เทคโนโลยีในการสอนทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ซึ่งมีความสะดวกสบายและง่ายต่อการเรียนรู้ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูจะต้องระลึกอยู่เสมอก็คือ จิตวิทยาการสอน บ่อยครั้งที่นักเรียนของคุณครูเอง มักจะเรียนไม่เข้าใจ โดยเฉพาะวิชาที่น่ากลัวอย่างคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี อังกฤษ และนี่คือคาถาสะกิดใจครูเวลาสอนครับ 1. ห้องเรียนเป็นของเรา Our Class ห้องเรียนไม่ใช่ของครูคนเดียว แต่เป็นของเด็กด้วย จะทำอย่างไรให้เด็กรู้สึกว่าเป็นเจ้าของในการเรียนรู้นั้นๆ วิธีง่ายๆ คือ ครูควรสอบถามเด็กว่าอยากให้สอนอย่างไร อยากเรียนรู้เรื่องใด เพิ่มเติมในวิชานั้นๆ โดยครูและเด็กสามารถออกแบบห้องเรียนร่วมกันได้ และมีช่วงของครู และมีช่วงของเด็ก เพื่อให้เด็กรู้สึกผ่อนคลาย และมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนในวิชานั้น ไม่ว่าจะเป็นวิชาที่น่ากลัวก็ตามครับ 2. ห้องเรียนต้องปลอดภัย Safety Class เมื่อสอนเด็กแล้วไม่เข้าใจ อันดับแรกอย่าเพิ่งดุต่อว่าเสียดสี เพราะในเชิงจิตวิทยาการสอนแล้ว จะทำให้เด็กกลัว อับอาย และสะสมความล้มเหลว จนปฏิเสธวิชาที่เรียนในที่สุด ในทางกลับกัน ครูควรช่วยเหลือให้เขารู้สึกว่า ครูเป็นที่พึ่งของเขาได้ เมื่อครูรักเด็กแล้ว เด็กก็จะรักครูครับ และ 3. One size ไม่ fit all เพราะเด็กทุกคนมีความหลากหลาย ถ้าอธิบายเด็กในวิธีเดิม และเด็กยังไม่เข้าใจ อย่าอารมณ์เสีย หรือแสดงอาการนะครับ แต่ให้ครูลองเปลี่ยนวิธีอธิบายใหม่ ในการอธิบายให้เด็กเข้าใจ ซึ่งเด็กจะรับรู้ถึงความเอาใจใส่ของครูที่มีต่อเขานั่นเอง ที่สำคัญ ครูเองก็ได้ค้นพบวิธีการสอนใหม่ๆด้วย และนี่คือคาถาสะกิดใจครูเวลาสอน ห้องเรียนเป็นของเรา ห้องเรียนต้องปลอดภัย และ one size ไม่ fit all ที่ใช้ได้ในทุกยุคทุกสมัย ไม่ว่าจะเรียนแบบออนไลน์ หรือออฟไลน์ ในวิธีแบบไหนก็ใช้ได้ครับ